ไหลแล้วครับ
เรียบร้อยครับพี่ ไหลออกมาเลย ลูกกอล์ฟไหลมาไหม นี่ไง
ยัง
ที่ผมไปปั่นตอนนั้น
ผมเนี่ยผมผม
แฟนผมนี่ผมร่วงแล้วเนี่ย ไหลแล้วครับพี่
อืมเนี่ยเฟก นี่นะครับเฟกชาร์ปเฟกชาร์ปเนี่ยมันน้องๆเจ็ต
อ๋อถ้าเจ็ตนี่สะอาดหมดเลย
สะอาดเลยเฟกมันก็จะตีเอ่อเขาเรียกว่าขูดผิวเลยขูดรอบๆเลย
ใช่พี่มันมันใช้แรงดำน้ำไง
มันปั่นไอ้นี่มันปั่นได้
มันปั่นด้วยแล้วก็ใช้แรง
มูลิเนกอะ
ใช่ผมเห็นอยู่ที่ผมดูในคลิปอะ นี่เท่ากับว่ามันก็ยังไม่สะอาดอยู่ดีใช่ไหม
ยังไม่สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าถ้าเจ็ตพี่อ่ะคือมันจะพุ่งเข้าไปเลยพุ่งเข้าไปลึกมาก
ใช่ล้างเลย
ใช่ อืม
ตอนนี้เราใช้น้ำให้คาระบบเอาไว้
อืม
ใช่ไหมให้คาระบบไว้ตอนนี้ก็คือในท่อจะมีน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาออก เร็วเหมือนกัน
อืม
เร็วกว่าเจ็ตแต่ว่าไม่สะอาดเท่าเจ็ต
ใช่ผมเห็นพ่นน้ำเจ็ตมันเอาน้ำออกมาด้วย
ใช่
พี่เห็นฉันเห็นผมดู
เคลียร์หมดเลยอ่ะ
ไหลเลย
ลอยแล้ว ลงแล้ว
อืม
เปิดท่อพี่ โอเคทุกอย่างกระจ่างผมรู้แล้วทำไมห้องน้ำไม่ตันเพราะว่ามันไหลออกอันนี้เลย
อืม
ผมเคยเอาสายยางเนี้ยกระเทาะดูนะมันก็ไหลลงไป
อืม ก็จะมาขวาง
ใช่โอเคถ้างั้นโอเคก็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 ตรงตรงแล้วแหละเพราะว่าผมเคยเอาสายยางเนี้ย
อืม
แหย่เข้าไปก็ปึ๊ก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 
ผมก็แนะนำลูกค้าบางคนอยู่ต่างจังหวัดผมบอกให้เอาสายยางก่อนเลยเอาลองดูก่อน
อืม
อ่ะลงละ
แต่ถือว่าอันเนี้ยมันก็ทำให้ไอ้พวก
เนี่ยน้ำในบ้านก็จะลงออกมาอย่างนี้ อ่ะมาแถวแถวมาถ่ายดู
แป๊บนึง
อ่ะน้ำในบ้านก็จะดันออกมาแบบนี้
อืม
อืมก็มายืนถ่ายลงไปเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว
อืม อืม อืม
โอเคครับ
อือฮึทีนี้คุณก็ไปเปิดน้ำหนึ่งกระป๋องสองสามกระป๋องก็ได้ไปเปิดมา
ลาดลงมาใช่ไหม
ราดลงมาในในในท่อเลย
ได้ครับ
อือฮึ
กลัวโทรศัพท์ร่วง
อืม
ขับรถไกลมากเลยอ่ะ
อืมไปกลับห้าสิบโล
นี่เนี่ยพี่
เปิดแฟลชด้วยดิ
ออกมาเนี่ยจะเห็นภาพ
เปิดถ่ายแล้วไง
อ่ะอ่ะไม่เปิดแฟลชอ่ะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ เออ
อืม
ถ่ายตรงเนี้ยครับเออมันจะเห็น
อืมอ่ะ โอเค
ถ่ายผมติดได้ไม่เป็นไร
อ่าได้อ่าโอเคหนึ่ง สองไป
เออ ถ่ายเข้าไป ให้เห็นท่อ
นอนนะ
หมุดงัดไปให้เห็นท่อ
มาไม่เต็มท่อ
ปวด
มาไม่เต็มท่อ แอลไม่เห็นอ่ะแอลไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ
แอลไม่เห็นแอลต้องถ่ายบิดนิดนึง
ใช่บิดเข้าไปเห็นท่อ
แอลต้อง
เออ
อืมอืม
เห็นไหม
เออ
อืม
นี่ผมเปิดน้ำอันนี้ไว้อยู่นะ
เปิดไว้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 
อ๋อนี่คือท่อ
ใช่แล้วนี่ผมเมื่อกี้ผมยิงตรงนี้ใหม่ให้แล้ว มาไม่เต็มท่อทีเดียว อืม มันเหี้ยอะไรแก้วหรืออะไร
ก๊อปแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว ไม่ใช่ลูกกอล์ฟเป็นพลาสติก
สีขาวๆอ่ะสี
อืม
มันขวดน้ำอ่ะ
เหมือนฝาไอเหมือนพลาสติกขวดน้ำอ่ะ
พลาสติกขวดน้ำปะพอบางทีลูกผมก็ชอบ
ก็เด็กๆอ่ะแล้วแต่อะไรก็ลงไปหมดอ่ะ
ครับ
เด็กมันเล่นนะ
แล้วแล้วบางทีผมไม่ได้ไอ้ตะแกรงอ่ะบางทีมันมันบางทีมันหลุดมันลอยไง
อืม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 ธรรมดา
ผมว่าถ้าถ้าไม่มีต่อให้ไม่มีลูกกอล์ฟยังไงก็ตามนะผมว่า
อืม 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 ขึ้นไปห้องน้ำแล้วลองไปถ่ายดูในห้องน้ำได้ แอลไปในห้องน้ำในบ้านน้องแอลไปในห้องน้ำบ้านน้อง
ตรงไหนอ่ะ
ในห้องน้ำไปพาน้องพาไป
นี่นี่ ยังไม่มานะ ขึ้นตรงไหนหรือเปล่า ไม่ขึ้นนะ
ยังพี่เอ๋
เดี๋ยวผมปิดน้ำก่อน ไม่มี
เสียงมา แบบนี้นะ
ไม่ใช่ไปขึ้นท่อนี้ป่ะ
เสียงท่อมันมาตรงนี้เนี่ย เสียงมันมาแต่ยังไม่รู้ตรงไหน
ใช่มันอยู่แถวนี้
ใช่
นี่อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวคงมา
เอาขึ้นชั้นสองแล้วมั้งน่ะ
ตรงนี้ไม่เห็นนะ
เออขึ้นชั้นสองไปแล้ว
แล้วน่าจะไปชั้นสอง
ขึ้นไปดูไหม
มาดูดิมันขึ้นชั้นสองแล้วแหละ อ่า
โอ้ยชั้นสอง
โอ้ชั้นสองนะ
ใช่ใช่ครูครูเลย
ได้จะได้ยินนะ
ใช่ใช่ได้ยินเลย
ได้ยิน ถ้าข้างล่างก็ไม่ได้ยินขึ้นข้างบน
ใช่ มันไปโดนท่อพอดีไง
หมดเลยอ่ะหมดเส้นอ่ะ
ใช่
ยังอยู่
หมดแล้ว โอเคสบาย
ไหมอ่ะถ่ายรูป
โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับงานนี้งานนี้ลูกค้าเรียกมากี่ทุ่มตอนนี้สองทุ่ม
ทุ่มกว่า
สองทุ่มกว่านะครับผมอ่าโอเคลูกค้าเดือดร้อนนะครับน้ำในห้องน้ำตัน นะครับบอกแล้วให้ดูก่อนให้หมดนะครับไม่ใช่ห้องน้ำอย่างเดียวบ่อดักไขมันด้วยนะครับอีกหลายคลิปนี่ลูกค้าดูมาหลายคลิปแล้วนะครับจะบอกว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็จะได้นะเนี่ยโอเคครับพบกันใหม่งานหน้าครับสำหรับงานนี้เอ่อ อะไรนะ ตรงนี้เขาเรียกอะไร
ไอริสหมู่บ้านไอริสเอ่อบางนา
ไอหมู่บ้านไออ่าบางนาตราดสัมภวุฒิอ่ามหาวงศ์
สำโรงมหาวงศ์ สำโรงมหาวงศ์
สำโรงมหาวงศ์โอเคครับพบใหม่งานหน้าครับอย่าลืมครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดโทรมาสอบถามมาพูดคุยกันก่อนนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายอย่าลืมนะศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปดแก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโอ้กูด